เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม Jack 8879นะครับวันนี้ผมจะมาสอน combo The World Over Heaven นะครับผมต้องบอกกันนะครับว่า The World เนี่ยมันเป็น Stand ของ Dio ด้วยนะครับซึ่งในเรื่องหลักของ JoJo Bizarre Adventure ครับในเรื่อง Over Heaven มันไม่มีอยู่จริงครับมันมีอยู่ในโลกของเกมเนาะซึ่งเป็นเกมที่ทางแฟนๆของคนที่ดู JoJo เขาทำให้เนาะซึ่งก็มีตัวนี้แหละ The World Over Heaven ซึ่งไปสู่สวงสวรรค์ได้อะเนาะซึ่งพลังมันก็โคตรโกงสัสๆเลยอะแบบในอนิเมะปุ๊บแบบในอนิเมะแบบต่อยหนึ่งหมัดแล้วเปลี่ยนความเป็นจริงได้แบบโคตรโกงมันโกงกว่า GER อีกคุณดูแบบโกงสัสๆเลยอะคุณดูซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าใน AUT นะครับในการเล่น The World Over Heaven เนาะคือ บอกว่าต้องบอกก่อนว่ามัน เล่นแบบฟรีสไตล์มากๆมันแบบเล่นง่ายมากๆนะฮะเฉพาะตอนที่หยุดเวลานะ แต่ตอนที่ไม่หยุดเวลาก็เล่นง่ายอยู่แหละเพราะว่า skill มันแรงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิต skill ตัว skill E skill E damage 42.9 นะครับผมถือว่าแรงมากๆนะ skill R ปึ๊บ damage 35นะครับผมยังไง skill E ก็ยังแรงกว่าอยู่ดีเนาะโอเคต่อไป skill T ปามีด damage 45ครับผมแรงมากๆเลยเนาะ skill Y เป็นการเล่นสายฟ้าครับผม damage สุ่มนะครับผม damage สุ่มประมาณ 3-4 รอบถ้าเกิดว่าโดนหมดก็แรงอ่ะจะเอาอะไรมาก skill G เป็นการทุบพื้นนะครับผมแล้วก็มีแสงออร่าสีม่วงเนาะ skill H ปึ๊บ เป็นการต่อยหมัดสายฟ้าครับผม skill J เป็นการเปลี่ยนความเป็นจริงเนาะฟึบ นี่ damage 15นะแล้วศัตรูก็จะติด stun ด้วยเนาะติด stun ยาวมากเลยคนดูแบบต่อยแบบ <laughs> อยู่ดีมันก็จะต่อยแบบนี้ ต่อไป skill V ครับผมเป็นการ warp ครับผมอันนี้ไม่ไฮไลท์มากสักเท่าไหร่นะงาน warp ต่อไป skill F นะครับผมเป็นการหยุดเวลาเนาะฮึบ นี่ครับผมเป็นการหยุดเวลาเนาะหยุดเวลาได้ประมาณ 5-6 วิ7 วินี่แหละประมาณนี้นะครับคนดูแบบนานมากๆเลยคนดูแต่ยังไง The World AU มันก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะฮะไม่ใช่แรงดิมันก็ยังหยุดเวลาได้นานกว่าอยู่ดีนะครับผม ซึ่ง combo ที่เราจะมาสาธิตในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ทางด้านของ The World Over Heaven บวกกับการหยุดเวลาเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกให้เพื่อนผม reset ไปนึงนะฮะโอเคคนดูเรามาทำการดูทางด้านของ combo The World Over Heaven กันเลยนะครับแต่ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งผมฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยมาเริ่มเลยคนดูเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงเพลงแป๊บปึ๊บมา ปึ๊บ F F ก่อน R R G G 10 H S T T E ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่กระเด็นเนาะก็จะโดนอยู่นะเดี๋ยวขออนุญาตลองใหม่โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการดู damage pure ๆนะ damage pure ๆเมื่อกี้เราก็จะใช้ skill R เปิดด้วย skill R ครับผมฮึบ skill R เสร็จแล้ว skill G ครับผม ตุ้ม G เสร็จแล้วก็กด H ครับผมปึ๊บ H เสร็จแล้วก็กดใช้ skill T ครับผมปึ๊บ แล้วก็ต่อยรัวๆแล้วเอ้าเดี๋ยวทำไมมีดไม่โดนขออีกทีขอมีดอีกทีโอเค skill T ปึ๊บ โดนเนี่ย damage 45แล้วก็ต่อยรัวๆครับผมปึ๊บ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  นี่แล้วก็คลิกนะครับผมคลิก4ทีครับผม นี่ครับผม damage อยู่ประมาณ เดี๋ยวต้องถามเพื่อนก่อนเลือดเหลือ314ครับผมถือว่าจัดว่าแรงใช้ได้นะเพื่อน <laughs> เลือดเหลือ314นะครับผมถือว่าจัดว่าแรงใช้ได้เลยเว้ยแบบแต่มันใช้ได้รัวๆแบบต่อให้หยุดเวลามันก็ใช้ได้แหละแบบเนี้ย แบบหยุดเวลาปุ๊บใช้ R G S T แล้วก็ E เนี่ยมันใช้ได้แบบรัวๆเลยคุณดูแบบ โคตรโคตรดีเลยเว้ยคุณดูแบบโคตรดีอะแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับคุณดูครับผมขอให้คุณดูปรับ โหมด Camera Shake ออกนะครับเพราะว่ามันจะได้ แรงแรงกว่านี้เนาะมันไม่ใช่แรงหรอกมันจะได้ปรับทัศนวิสัยในการมุมมองของเราให้ดีกว่านี้นะ ซึ่งเวลาตอนที่เราใช้ skill F ปุ๊บกล้องเราจะสั่นใช่ไหมพอเราไม่กด skill นะพอเราปิดตั้งค่าเนี่ยมันก็จอก็จะไม่สั่นแล้วแล้ว skill ก็จะแม่นขึ้นนะฮะเอาละครับสำหรับคนที่รักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยนะฮะคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับโชกุนก็ขอกราบลาสวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับผมบาย